ตำรวจสน.บางขุนเทียนเรียกหญิงสาวสองรายนี้ไปตักเตือนเรื่องการแต่งกาย ซึ่งเป็นกิจกรรมรณรงค์ที่ทางสถานีตำรวจบางขุนเทียน ร่วมกับกรุงเทพมหานครจัดขึ้น เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสม เช่นการลวนลาม หรือการก่ออาชญากรรมอื่น ๆ ที่มักเกิดขึ้นเป็นประจำในเทศกาลสงกรานต์
ผมเองกับท่านสิทธิชัยซึ่งเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานครและคณะของกรุงเทพมหานครแล้วก็ร่วมกับตำรวจเนี่ยก็คิดกันว่าทำยังไงให้พี่น้องนี่เล่นสงกรานต์กันอย่างปลอดภัยแล้วก็มีวัฒนธรรมที่ดีนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีบางส่วนที่เกินเลยนะครับในเรื่องของกฎหมาย ในเรื่องของความไม่ปลอดภัยเวลาเอาเอาคนขึ้นรถมาสาดน้ำกันมาตั้งโต๊ะสาดน้ำกันริมถนนเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุมีคนบาดเจ็บ เสียชีวิตก็มีนะครับปีนี้ก็เลยคิดที่จะช่วยกันรณรงค์
สาเหตุอันดับหนึ่งของอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์คือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วขับขี่ยานพาหนะ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้กวดขันการเล่นน้ำของนักท่องเที่ยวให้มีความปลอดภัยสูงสุดเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุและการทะเลาะวิวาท
อีกอันหนึ่งก็มีพี่น้องอาสาสมัครแพทย์พยาบาล ถ้ามีอุบัติเหตุมีคนบาดเจ็บหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะช่วยแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ให้มีความลื่นไหลของการจราจรในถนนนี้ด้วยว่าบางท่านก็ยังต้องไปมา ธุรกิจติดต่อนะครับก็ให้ทำได้ด้วย
มาตรการการป้องกันของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่เกิดผลหากนักท่องเที่ยวขาดความรับผิดชอบในการเล่นน้ำ ซึ่งการแต่งกายที่ไม่ล่อแหลมและการเล่นน้ำอย่างสุภาพ นอกจากจะสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองและผู้อื่นแล้ว ยังส่งเสริมภาพลักษณ์ของเทศกาลสงกรานต์ประเพณีที่ดีงามของไทยด้วย ประสุทธิ์วงศ์กำแหงถ่ายภาพ ภวินีแสวงสุข ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน